เอาละครับ เดี๋ยวสำหรับ อี พี นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของการผสมตัวละครกันดีกว่านะครับผมก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ อี คิว จากบ้านบล็อกเชนเนาะ ณตอนปัจจุบันนะครับ patch ปัจจุบันเลยเราก็จะอยู่ในโรงเหล้านี่แหละนะครับผม โดยถ้าเราจะซื้อของหรือซื้ออุปกรณ์อะไรนะครับ เราจะต้องเข้าไปที่บาร์เหล้าเนาะมันจะมี Arena Shop อยู่นะครับ ให้เราเข้าไปแล้วก็กด E นะครับผมนะปัจจุบันใน patch ปัจจุบันก็จะมีของขาย สอง อย่าง ที่ผมชอบเรียกว่ากำไลกับแก้วเบียร์ครับ Paradox Ad กับไอตัว Spirit Link เนี่ยครับผมผมจะเรียกว่ากำไลเนาะเราจะใช้ สอง สิ่งนี้นะครับในการที่เป็นไอเทมเพื่อใช้ในการ Charisma นะครับผมเพื่อนๆสามารถเข้า Discord แล้วไปที่ Link Official นะครับผมแล้วก็ไปทำการกดคลิกซื้อนะครับที่ Material มันจะมีอุปกรณ์ให้ทำการซื้อขายนะครับผมเราไม่ทราบหรอกครับว่าเพื่อนๆจะใช้กำไรเท่าไหร่ แต่ที่แน่ๆการ Charisma ต่อครั้งเราใช้แก้วเบียร์สาม ไม่ว่าการ Charisma นั้นจะเป็นครั้งที่ เจ็ด ครั้งที่ หก ครั้งที่ ห้า ครั้งที่ สี่ ครั้งที่ สาม ครั้งที่ หนึ่ง เราจะใช้ครั้งละ สาม เท่าเท่ากันนะครับ ส่วนกำไลนะครับผมหรือ Spirit Link เราจะใช้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตามจำนวนของ Charisma ที่ลดน้อยลงนะครับผมถ้าไม่พอก็มาซื้อบนเว็บไซต์ OpenSea แล้วกันนะครับ แถมยังได้ในเรื่องของ rank นะครับ ในการที่เข้าแข่งขันบนหน้าเว็บอีกด้วยเนาะก็คือตัว rank หน้าเว็บตัวนี้นะครับอ่าถ้าเราติดอันดับปุ๊บเราก็ได้ของขึ้นด้วยเนาะอ่าอย่างผมนะครับ reward เออลืมลืมพูด ตอนนี้ rank มันมีบอกแล้วนะ ว่าเราอยู่อันดับที่เท่าไหร่แล้วก็ติด top ที่เท่าไหร่นะครับผม เพราะงั้นตอน reward ที่เพื่อนๆจะขึ้นโกอ่ะมันก็จะบอกว่าช็อปอ่าติดหนึ่งในสิบใช่ไหม top สิบก็จะได้แล้วก็ถือ เอส พี ตามนี้นะครับ reward ที่จะได้ก็เนี่ยครับ ถ้าเป็นบอลก็จะมีของ drop ทุกวัน Daily แล้วก็ Weekly มันจะขึ้นให้ week ละครั้ง แล้วก็ Monthly ก็จะขึ้นเดือนละครั้งนะครับ รับเรื่อยๆ ถ้าอยู่ใน rank นี้พูดง่ายๆคือเพื่อนๆได้สองซองเนี้ยทั้งหมด สามสิบ ซอง รวมแล้วเดือนหนึ่งเพื่อนๆจะได้ทั้งหมด หกสิบ ซอง เพราะมัน drop ทีละสองใช่ไหม อ่าตรงนี้ผมก็ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับ ก็พยายามมาซื้อของ เพื่อให้ติด top rank เนาะโอเค เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วนะครับเอาละเราก็ไปที่ตัวละครเพื่อไปทำการ Charisma กันเลยดีกว่า หลังจากที่ผมนับตัวละครที่ต้อง Charisma แล้วนะครับ ผมก็จะมาซื้อกำไลนะครับ ไปประมาณนึงนะครับคำนวณคร่าวๆไป แล้วก็ทำการซื้อแก้วเบียร์นะครับ ไปปริมาณหนึ่งแล้วกันนะครับผม เรียบร้อยนะครับ หลังจากซื้อเสร็จแล้วก็เข้าเกมกดรับจากกล่องจดหมายนะครับอของก็จะเด้งเข้ามาที่ตัวเนาะ วิธีการของผมนะครับ การ Charisma พยายามเอาตัวที่เป็น rank เดียวกัน เพื่อให้เราได้ตัวละคร rank นั้นออกมานะครับผม ตรงนี้นะครับก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งจะทำให้เราอาจจะได้ตัวละครที่อย่างเช่นถ้าเอา rank rare กับ rare มาผสมกันนะครับ มันก็มีโอกาสที่จะได้ rare นะครับผมเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่ามันมีโอกาสได้ทั้ง common uncom แล้วก็ rare แหละ แต่มันมีโอกาสได้ rare ไง เพราะฉะนั้นผมเลยแนะนำว่าควรที่จะมาผสม เพื่อนๆสังเกตเห็นด้านล่างว่าแก้วเบียร์ใช้สามอย่างที่ผมบอกเห็นไหมแต่กำไรอ่ะ อ่าแล้วแต่นะครับ อยู่ที่ว่าตัวละครที่เราเอามาผสมนั้นนะครับ ทั้งสองตัว Charisma ยิ่งน้อย ยิ่งใช้กำไรเยอะ เห็นไหมครับ อ่า เดี๋ยวผมจะเลือกให้ทีละตัวเนาะนี่เห็นไหมครับ อ่าก็ให้ดูคร่าวๆประมาณนี้ ถ้าเพื่อนๆจะมาทำนะครับ มันดียังไงนะครับ ถ้าเพื่อนๆผสมแล้วได้ rare เพื่อนๆก็จะได้เงิน Mythic เพิ่มขึ้นเยอะเลยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเอา common มาเอ้ยเอา uncom มาผสม ถามว่ามีโอกาสได้ rare ไหม บอกเลยว่าน้อยมาก เพราะฉะนั้นไม่แนะนำนะครับ ควรเอาเป็น rank เดียวกันมาผสม ถ้า uncom ก็ uncom นะครับ มาผสม โอเค นี่ได้แล้วนะครับ ก็เป็นอ่า uncom มา เราสามารถเอาตัวนี้ไปขายยังท้องตลาดได้นะครับ uncom ตอนณปัจจุบันก็ณวันนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณสอง Mythic ถ้าได้ rare ณปัจจุบันนะครับ ก็จะอยู่ที่ณปัจจุบันน่าจะเป็น สิบสอง Mythic นะครับ ราคาน่าจะลดลงมาแล้ว แต่ก็สามารถทำรายได้จากเกมนี้ได้ไง โอเค ส่วนซองนะครับที่ยังมีตัว Charisma นะที่ไม่ใช่รางวัลที่ drop จากการจบ season นะครับ รางวัลที่เราได้จากการจบ season ก็ ซองพวกนั้นอะก็มี Charisma เนาะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับ เขาจะเปิดกันเพื่อลุ้นตัว epic มากกว่านะครับผม อ่า โดยซองพวกนี้นะครับ ผมจะขึ้นให้เลยแล้วกันนะครับ ตัวที่มี Charisma ก็จะเป็น หก ซองนี้เลยนะครับ จะเป็นซองพวกซองกิลนั่นแหละ พูดง่ายๆนะครับผม ถ้าเพื่อนๆสนใจที่อยากจะ Charisma สมมุติว่าพอเปิดปุ๊บจากซองได้ตัว rare มาใช่ไหม แล้วเราก็เปิดไปเรื่อยๆ ได้ตัว rare มาอีกนำตัว rare มาผสม ก็จะขยายตัว rare เพื่อที่จะไปขายในท้องตลาด หรือจะใช้วิธีการเก็บตัว rare นะครับ เพื่อนำไปแลก quest พวกพรีเมียม quest weekly ก็ได้ เพราะใน patch ปัจจุบันใน week ปัจจุบันนะครับ ถ้าเราเก็บตัว rare สักประมาณ สิบหก ตัวนะครับ เราจะแลกได้ epic ทันทีเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็น หนึ่ง ตัวนะครับผม นัก weekly ปัจจุบันนะ แต่ถ้าเกิดเป็น week อื่นที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ อ่า อย่าง quest พรีเมียมหรือ quest weekly ที่มีการเปลี่ยนแปลงไป มันก็อาจจะไม่มี quest นี้ แต่ผมเชื่อว่าให้เก็บไปเรื่อยเลยครับ ตัว rare เพราะยังไงเราสามารถใช้แลกเป็นตัว epic ได้ อย่างเคยมี quest quest หนึ่ง epic ห้าตัว แลกออกมาเป็นตัว regen ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งตัวนะครับผม อ่าเนี่ยได้แล้วตัว rare คุ้มแล้วนะครับ ที่เราไปซื้อไอตัวกำไลกับไอตัวแก้วเบียร์มา ถ้าเพื่อนๆไม่มีคะแนนแต้มในการแลกของ shop Arena เนาะ ก็สามารถไปหาซื้อได้นะครับนะผมได้แค่นี้ผมก็สบายใจแล้ว ผมก็เก็บตัว rare ไปเรื่อยๆ เพื่อแลกเป็น epic ต่อไปนะครับผม โอเค อันนี้ก็เป็นคลิปคร่าวๆแล้วกันนะครับ ให้เพื่อนๆได้รู้จักวิธีการ Charisma สำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่ผ่านเข้ามาคลิปนี้นะครับผม โอเค แล้วพบกันใหม่ครับ อี คิว จากบ้านบล็อกเชน คนบ้านๆก็ทำได้ ขอบคุณมากครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ ที่ผ่านกันเข้ามาเล่นเกม Desperado แล้วอยากรู้เรื่องทุกอย่างของเกมเกมนี้นะครับ สามารถเข้ามาที่ปุ่ม Playlist แล้วก็เลือกคำว่า Desperado ได้เลยนะครับผมดูทั้ง Playlist เลยนะครับ เพื่อนๆอยากทราบเรื่องอะไรเพื่อนๆก็สามารถที่จะกดคลิกได้ไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายของ OpenSea การโอน การนำตัวละครเข้าออกเกม เข้าเกมไม่ได้แก้ปัญหายังไง สิบ เรื่องที่ควรรู้สำหรับคนที่เริ่มต้นใหม่นะครับผมหรือว่าจะเป็นการทำ quest ของตัว Discord เพื่อนๆก็สามารถจะเข้ามาดูในนี้ได้เนาะมีสอนเทคนิคต่างๆนะครับ อัปเดตทุกอาทิตย์นะครับผมก็ฝากกันด้วยแล้วกันเนาะขอบคุณมากครับ